สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาชม ระบบ ตัว controller นะครับ controller ของเราก็มีอยู่หลายขนาดนะครับ หลายตัวนะครับ มีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดนะครับ controller นะครับแรกเริ่มเดิมทีของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ ที่เรานำมาใช้งานกันนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เป็นระบบตัวไฟเข้าไฟออกนะครับ ก็จะมี ทางเข้าคือด้านขวานะครับ ถ้าเราหันหัน หันมาด้านนี้นะครับ ด้านขวาจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นไฟห้าโวลต์ ตรงกลางจะเป็น ground นะครับ เป็นลบ แล้วก็สีน้ำเงิน จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ Hall sensor หรือว่าตัวเซ็นเซอร์แบ่งไฟเข้าไปนะครับ เพื่อควบคุม FET ให้เขาทำงานนะครับ เพื่อจ่ายไฟไปเป็น pulse width mod นะครับ ให้กับตัว มอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสองสายนะครับ มอเตอร์ ดี ซี brush ธรรมดานะครับ brush ที่เป็นสองสายนะครับ ก็จะเริ่มต้นมาจากตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ขยับขึ้นมาเป็น brushless นะครับ brushless brushless ส่วนมากก็จะเป็น รุ่นทั่วไปก็จะเป็นแบบ แบบตัวนี้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ก็คือบางตัวก็ ลบอยู่ขวา นะครับ บวกอยู่ซ้าย บางตัวก็บวกอยู่ขวา นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ บวกอยู่ขวาลบอยู่ซ้าย อันนี้สลับกันเลยนะครับ บวกอยู่ขวาลบอยู่ซ้าย บวกอยู่ซ้ายลบอยู่ขวานะครับ ของเราของเราเราจะใช้ลบไว้ตรงกลางนะครับ ของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ รุ่นมาตรฐานลบจะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็ของจีนนะครับ ตัวนี้ลบอยู่ขวาบวกอยู่ซ้ายนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวมาตรฐานตัวเดิมนะครับ เราต้องอิงตัวมาตรฐานตัวเดิมก็คือ ขวาบวกตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์ ขวาบวกตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์ ขวาบวก นี่ไม่ใช่นะครับ ขวาบวกตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์ ขวาบวกตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์นะครับ ขวาบวกอันนี้ก็ไม่ใช่ ขวาบวก ตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์นะครับ ขวาบวกตรงกลางลบอันนี้ไม่ใช่นะครับ ขวาบวกอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นขวาบวกตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์นะครับ ขวาบวกตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์นะครับ ตัว control นะครับ เราก็จะมีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ตัวนี้ แปดร้อย วัตต์นะครับ แปดร้อย วัตต์ที่เป็น เป็นมอเตอร์สองสายนะครับ มอเตอร์สองสาย อันนี้ก็เป็น สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ห้าร้อย วัตต์นะครับ กล่องจะกล่องไซส์เดียวกันนะครับ จนถึง ห้าร้อย วัตต์นะครับ เพราะว่า ด้านในอยู่ที่ตัว FET ว่าใส่กี่ตัวนะครับ ถ้ารุ่นของจีนก็จะเป็นแบบตัวเล็กๆนะครับ กล่องเล็กๆเขาจะใส่พอดีพอดีมานะครับ แต่ถ้าเป็นของไทยนะครับ เราก็จะใช้กล่องใหญ่แล้วก็ข้างในใส่วงจรน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวัตต์มากเท่าไหร่นะครับ วัตต์มากวัตต์น้อยเราก็ใส่ข้างในนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบวัตต์ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยห้าสิบวัตต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบวัตต์สามสิบโวลต์ถึงห้าสิบโวลต์นะครับทำงานอันนี้สิบห้าถึงห้าสิบโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นรุ่น servo ตัวนี้สามร้อยห้าสิบวัตต์ถึงเจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบโวลต์นะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์เจ็ดสิบโวลต์แปดสิบโวลต์ได้นะครับ เราก็ต้องกลับสายนะครับกลับสายให้มันตรงกับของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับคือ ไฟ ground เซนเซอร์นะครับบวกลบเซนเซอร์บวกลบเซนเซอร์นะครับนับจากบวกลบเซนเซอร์มานะครับ ครับ ก็ยังมีอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว อันนี้บวกลบเซนเซอร์อันนี้เป็นพันวัตต์นะครับพันวัตต์สี่สิบแปดโวลต์ไอ้ด้านตัวอันนี้อยู่ด้านนี้นะครับ ก็บวกลบเซนเซอร์เหมือนกันนะครับ ขวาบวกลบเซนเซอร์ นะครับอันนี้พันห้าร้อยวัตต์นะครับ ตัวพันห้าร้อยวัตต์ก็ ก็ทำไว้แล้วนะครับก็คือ บวกลบเซนเซอร์บวกลบเซนเซอร์นะครับตัวนี้มาตรฐานนะครับมาตรฐาน มา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ บวกลบเซนเซอร์ทั้งนั้นเลยนะครับที่เราทำไว้นะครับ ต้องเป็นบวกลบเซนเซอร์เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ด้านขวาเป็นบวก บวกลบแล้วก็เซนเซอร์นะครับบวกลบเซนเซอร์ วิธีหันหันปลั๊กด้านนี้นะครับเวลาพูดนะครับเวลาคุยกันก็คือหันปลั๊กเอาด้านเสียบปลั๊กมาไว้ด้านหน้าแล้วก็รูรูล็อกอยู่ด้านบนนะครับ แล้วพลิกมาก็คือด้านขวา บวกตรงกลางลบตัวซ้ายเซนเซอร์นะครับ บวกลบเซนเซอร์บวกลบเซนเซอร์นะครับทั้งนั้นเลยนะครับของกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับ ท่านที่ใช้งานนะครับก็พยายามทำให้เป็นบวกลบเซนเซอร์แบบนี้นะครับย้ายปลั๊กซะนะครับท่านที่ยังไม่ได้ย้ายก็ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้เป็นมาตรฐานเดียวกันก็คือด้านขวาเป็นบวกตรงกลางเป็นลบด้านซ้ายเป็นเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ก็แล้วแต่สีนะครับมันจะมีสีเขียว สีเขียวนี่สีเขียว สีเขียวทั้งนั้นเลยนะครับสีเขียวสีเขียวอันนี้เป็นสีรุ่นใหม่ๆจะเป็นสีเทานะครับสีเทา นะครับสีเทาอันนี้สีเทาดำ อันนี้สีเขียวเขียว นะครับอันนี้สีแดงเขียวเขียวแถบแดงนะครับเขียวขีดแดงเขียวขีดแดงนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับรุ่นเก่าจะเป็นของรถจักรยานไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ เอามาให้ท่านดูกันนะครับเพื่อจะได้แน่ใจนะครับว่า ตกลงเอายังไงกันแน่นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ อีกนะครับมีคันเร่งอีกนะครับที่ยังมีปัญหากันอยู่นะครับคันเร่งก็ต้องต่อให้แบบเหมือนเสียบเหมือนกันนะครับเราก็ต้องดูสีเข้านะครับต้องดูสีให้เข้ากันพอดีนะครับ นี่นะครับปลั๊กเราก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับเป็นด้านขวาบวกตรงกลางลบซ้ายเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเสียบก็จะตรงกันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ บวก ก็คือสีชมพูสีแดงตรงกลางลบก็ดำซ้ายเป็นเซนเซอร์ก็เป็น Hall sensor ก็เป็นสีเขียวมาสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ เอาไปเสียบตัวที่แปลงแล้วก็แบบนี้นะครับ เสียบตัวตัวนี้เสียบไม่ได้นะครับเราต้องเสียบให้เป็นตามมาตรฐานของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ